เรื่องของการตีความอำนาจในการยุบพรรคนะคะซึ่งเป็นข้อต่อสู้ของพรรคก้าวไกลอย่างที่รับรู้กันไปตอนนี้พรรคก้าวไกลก็กำลังลุ้นใจตุ้มตุ้มต่อมต่อมนะคะเรื่องของการยุบพรรค
ครับ
จะยุบไม่ยุบอย่างไรแต่บางคนเขาก็มองข้ามช็อตกันไปไกลขนาดนั้นแล้ว
ครับคือก็มีเสียงของทางฝั่งก้าวไกลเกี่ยวกับเรื่องของอำนาจของทางศาลรัฐธรรมนูญ
นะคะ ค่ะ
ใช่
ซึ่งก่อนหน้านี้ถ้าจำกันได้นะคะทางหัวหน้าพรรคก้าวไกลนะคะคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนออกมาบอกว่าคดียุบพรรคว่าถ้าดูกันตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญปัจจุบันไม่มีข้อไหนที่ให้อำนาจศาลรัฐธรรมนูญในการยุบพรรคการเมืองได้ แต่ให้อำนาจสั่งยุติการกระทำที่เห็นว่าเป็นการล้มล้างการปกครองเท่านั้นซึ่งเรื่องนี้นะคะพอฟังไปฟังมานะคะเราก็ไปได้ยินอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรอดีตกกตเขาเห็นต่าง
ครับ
เห็นต่างอย่างไรในเมื่อเรื่องนี้จะเป็นข้อต่อสู้ของพรรคก้าวไกลเกี่ยวกับคดียุบพรรคหรือไม่นะคะเราจะไปคุยกับอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรกันค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์สมชัยค่ะ
อาจารย์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณอมรรัตน์นะครับ
ค่ะ
เอ่ออีกท่านหนึ่งใครนะครับผมไม่ทันดู
ครับ อ๋อผมธีรวัฒน์ครับ
คุณธีรวัฒน์ค่ะคุณธีรวัฒน์ค่ะ
อ๋อคุณธีรวัฒน์ครับครับ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับคุณธีรวัฒน์ด้วยครับ
ครับ
ก็ต้องขอความรู้แล้วก็ให้อาจารย์ช่วยขยายความเพื่อทำความเข้าใจให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นเพราะว่าเราจะยังคงต้องมีการเกาะติดเรื่องนี้เรื่องของการยุบพรรคก้าวไกลไปอีกระยะเวลาหนึ่งพอสมควรทีเดียวถ้าเราความเข้าใจทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันเราจะได้ติดตามข่าวสารอย่างรู้เท่าทันเพราะฉะนั้นอาจารย์มองประเด็นนี้อย่างไรอาจารย์บอกว่าเห็นต่างจากที่หัวหน้าพรรคก้าวไกลออกมาบอกนะคะว่าในเรื่องคดียุบพรรคเนี่ยตามบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญปัจจุบันเนี่ยไม่มีข้อไหนที่ให้อำนาจศาลรัฐธรรมนูญในการยุบพรรคได้แต่อาจารย์บอกไม่ใช่ อาจารย์ช่วยขยายความตรงนี้นิดนึงค่ะอืม
คืออย่างนี้ คือคือประเด็นที่ทางคุณชัยธวัฒน์ยกขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
ครับ
เป็นประเด็นมาตรา สี่สิบเก้า ของรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
นะครับก็คือหมายว่าหมายความว่า กรณีที่ คนไทยใครก็ตามนะครับเห็นว่ามีการกระทำนะครับ
ค่ะ
อันเป็นการล้มล้างการปกครองเนี่ย ก็สามารถที่จะไปร้องต่ออัยการสูงสุด นะครับและถ้าอัยการเนี่ยสิบห้าวันไม่ทำอะไร
ค่ะ
ก็ไปยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญโดยตรงได้
ค่ะ
ซึ่งในมาตรา สี่สิบเก้า เนี่ย ก็จะพูดเพียงแค่ ศาลเนี่ยจะมีอำนาจในการที่จะสั่งให้ยุติการกระทำ อันนั้นก็คือตัวมาตรา
อ๋อ
สี่สิบเก้า
ค่ะ
อืม
ของรัฐธรรมนูญนะ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าประเด็นของการยุบพรรคนั้นเนี่ย เออไม่ได้อยู่ในรัฐธรรมนูญจริงครับแต่จะอยู่ในกฎหมายลูก
อ้าว
นะครับก็คือพรบพรรคการเมือง
ครับ
ค่ะ
ซึ่งพรบพรรคการเมืองเนี่ย ถ้าไปเปิดดูที่มาตรา เก้าสิบสอง
เก้าสิบสองค่ะ
นะครับ เอ่อจะกล่าวถึงกรณีซึ่งว่าถ้าหากว่า
อืม
คณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ย พบเห็นว่า มีพรรคการเมืองเนี่ยมีการกระทำดังต่อไปนี้ นะครับ ก็จะมีทั้งหมด สามวงเล็บนะครับ
ค่ะ
วงเล็บหนึ่งก็คือการล้มล้างการปกครอง วงเล็บสองก็คือเรื่องของการเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครอง แล้วก็วงเล็บสามเนี่ยก็จะกล่าวถึงอีกเก้ากรณีนะครับที่อยู่ในกฎหมาย
อ๋ออันนั้นมีย่อย
อืม
ลูก
ไปอีกอืม
อืมครับ
นะฮะอย่างเช่นว่าไปรับเงินของต่างชาตินะครับไปรับเงินจากแหล่งที่ควรรู้หรือควรจะรู้ว่า ได้มาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย นะหรือตั้งพรรคการเมืองแล้วไปประกอบกิจการที่แสวงหาผลกำไร นะฮะสารพัดเนี่ยนะอีกประมาณรวมแล้วอีกเก้ากรณี
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในกฎหมายลูกเนี่ยคือพรบพรรคการเมืองเนี่ย จะกล่าวถึงเหตุของการยุบพรรคเนี่ย ไว้ถึงอย่างน้อยสิบเอ็ดกรณีครับ
ค่ะ
นะครับ
อืม
ซึ่งในเคสของการที่ทางกกต.ยื่นไปยังศาลรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ย ก็อ้างเหตุเอ่อเก้าสิบสองวงเล็บหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็เก้าสิบสองวงเล็บสอง
ค่ะ
ก็
ครับ
คือล้มล้างกับปฏิปักษ์อืม
คือมีพฤติพรรคการเมืองมีพฤติกรรมในการล้มล้าง
ค่ะ ค่ะ
นะแล้วมีพฤติกรรมในการจะเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครอง
ค่ะ
สองสอง
อืม
สองข้อ
คำนี้ก็จะไม่เหมือนกัน
ครับ
อืม
นะครับ เพราะว่าเอ่อปฏิปักษ์เนี่ย ก็คืออาจจะมี ยังไม่ถึงขนาดเป็นพฤติกรรมการกระทำ อาจจะเป็นเพียงแค่วิธีการคิด
ค่ะ
นะการแสดงความเห็นนะครับก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นการล้มล้างคือต้องเป็นพฤติกรรมในการกระทำ
อืม
ค่ะ
สิ่งซึ่งกกต.ส่งไปเนี่ย ก็เห็นว่าเหมาทั้งหนึ่งและสองอ่ะ
อืม
อืม อืม เพราะอ่า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็จะเท่ากับไปชี้ได้ทั้ง ทั้งเจตนาแล้วก็การลงมือปฏิบัติหรือการกระทำได้เลยถูกไหมฮะ เพราะว่ามันเข้าเงื่อนไขสองวงเล็บเลย
ใช่ครับใช่ครับนะเพราะนั้นเออสิ่งซึ่งทาง
อืม
ประเด็นของก้าวไกลซึ่งจะยกเอาเรื่องของการที่ว่า รัฐธรรมนูญเนี่ยไม่ได้พูดถึงการยุบพรรค
ครับ
ค่ะ
แล้วจะยุบพรรคไม่ได้เนี่ยอันนี้เข้าใจผิด
อืม
นะครับ
อืม
เพราะว่าในอดีตเนี่ยก็มีการยุบพรรคโดยศาลรัฐธรรมนูญมาอยู่ไม่น้อยหลายต่อหลายกรณีถูกไหมครับ
ครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ พรรคไทยรักษาชาติ กรณีนั้นก็จะเป็นกรณีของการที่ว่ายุบจากเหตุของการกระทำการอันเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองนะครับซึ่งอันนั้นก็คือวงเล็บสองวงเล็บเดียวนะครับของมาตรา
อืม
อืม
เก้าสิบสอง
ครับ
การยุบพรรคอนาคตใหม่ นะครับอันนั้นจะเป็นเรื่องของการรับเงิน จากแหล่งที่ รู้หรือควรจะรู้ว่าได้มาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายก็คือการใช้เงินกู้อะนะเอาเงินกู้มาจากคุณธนาธร นะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้านในประมาณนั้นนะครับอันนั้นก็เป็นเหตุของการยุบพรรค
อืม
ค่ะ
ก็จะเอาประเด็นว่าศาลไม่มีนะการยุบพรรคไปต่อสู้ไม่ได้ครับ
เออไม่เป็นข้อต่อสู้
แนะนำว่าจะต้อง
อืม
แนะนำว่าต้องเปลี่ยนประเด็นในการสู้ ถ้าหากว่าฝ่ายกฎหมายบอกว่าเอาประเด็นรัฐธรรมนูญไม่มีอำนาจเออไม่ได้บอกให้มีอำนาจในการยุบพรรคเนี่ย
อืม
เอ่อแพ้ตั้งแต่เริ่มต้นครับ
โอ้
ค่ะ
โอ้
มันไม่มีข้อต่อสู้เพราะมาตราเก้าสิบสองมันก็ระบุไว้ชัดเจนโดยเฉพาะวงเล็บหนึ่งวงเล็บสองนะคะอาจารย์คะถ้าดูตรงนี้ส่งเรื่องศาลรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ยขอบเขตที่จะโดนเนี่ยยังไงก็มีโอกาสมากมากเลยไม่ว่าจะเป็นยุบพรรครวมไปถึงการตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรคหรือบางคนเขาบอกว่าเหมือนตัดสิทธิตลอดชีพมันจะขอบเขตกว้างขนาดนั้นไหมคะ
คือในในมาตรา เก้าสิบสอง เนี่ย
ค่ะ
มันก็จะพูดถึงต่อเนื่องไปว่าถ้ากรณีศาลเห็นว่ามีการทำดังกล่าวจริงเนี่ย
ค่ะ
ก็จะสั่งให้มีการยุบพรรคการเมือง
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้คำว่าตัดสิทธิ์เนี่ยมันจะมีสองส่วนครับ
ครับ
ค่ะ
ส่วนที่หนึ่งเนี่ยก็คือตัดสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งของกรรมการบริหารพรรค
อืม ค่ะ
ซึ่งในกฎหมายตรงนี้นะฮะไม่ได้เขียนจำนวนปีไว้
ค่ะ
นะครับ
อืม
แต่แนวการวิจัยของศาลในอดีตเนี่ยสองครั้งที่ผ่านมาศาลไปกำหนดจำนวนปีขึ้นมาเองนะครับก็คือกรณีไทยรักษาชาติเนี่ยสิบปี
ค่ะ
แล้วก็กรณีของอนาคตใหม่ก็สิบปี
ค่ะ ค่ะ
นะฮะซึ่งอันนี้ก็เท่ากับว่าศาลพยายามจะบอกว่าตัวเองมีอำนาจบอกได้บอกได้กำหนดได้ว่าจะเป็นกี่ปีแต่ว่าจริงๆแล้วในตัวกฎหมายพรบพรรคการเมืองเนี่ยไม่ได้กำหนดกรอบเวลา
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งถ้าไม่กำหนดกรอบเวลาเนี่ยมันแปลว่าตลอดชีวิตนะฮะตลอดไปนะครับอันนี้ก็คือสิ่งซึ่งคล้ายๆว่าอยู่ในขอบเขตอำนาจของศาลหรือไม่ผมไม่แน่ใจนะฮะว่าศาลจะสามารถกำหนดเวลาได้นะครับแต่ว่าแนวทางการวิจัยที่ผ่านมาสองครั้งเนี่ยท่านใช้สิบปีเป็นเกณฑ์คนก็ได้เข้าใจว่าตัดสิทธิ์สิบปีนะครับ
อืม
ค่ะ
อ๋อครับ
ซึ่งอันนี้ไม่จำเป็นนะครับไม่จำเป็น
อืม
อาจจะมากกว่านี้ก็ได้ถูกไหมคะอาจารย์
ตอนนี้
สมมติว่าครั้งหน้าอาจจะไม่ใช่สิบปี อาจจะเป็นสมมติมากกว่านี้ก็ยังทำได้ถูกไหมถ้าดูจากกรอบตรงนี้
ใช่ครับใช่ครับคือคือบางทีพอเราไปเสนอข่าวเนี่ยเราก็
อืม
อืม
จะไปบอกว่าตัดสิทธิ์สิบปี
ใช่เรา
อื
นะครับ
เข้าใจว่าแบบนั้นอืม
มครับ แล้วจะเอา
อ่าเพราะว่าสองครั้งที่ผ่านมาเนี่ยคือสิบปีทั้งคู่
ครับ
ค่ะ
นะครับ
อาจารย์ แล้วจะ
แต่ในตัวกฎหมายนั้นเนี่ยไม่ได้เขียนกรอบเวลาไว้นะครับ
อ๋อกฎหมายไม่ได้เขียน
ครับแล้วถ้าเกิดกฎหมายไม่ได้เขียนกรอบเวลาแบบนี้เนี่ย
อยู่ที่ศาล
เอ่อจะใช้ เขาเรียกว่าอะไรครับ อะไรตรงไหนที่เป็นมาตรฐานว่าจะ จะเกณฑ์นี้จะเข้ากับพฤติกรรมแบบนั้นแบบนี้ มันจะใช้อะไรเป็นตัววัดนะครับ
ก็อาจจะเป็นเรื่องของความรุนแรงของพฤติกรรมของการกระทำนะครับเพราะว่าถ้าหากกลับไปอ่านในแง่ของคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญกรณีของยุบพรรคสองพรรคนั้นนะครับ
อืม ครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยเอ่อทางศาลก็ได้มีการเอ่อพรรณนานะถึงพฤติกรรมแล้วก็ระดับของความรุนแรงของการกระทำแล้วก็สรุปด้วยว่าเป็นสิบปีนะครับอันอันนี้คือคือสิทธิประการที่หนึ่งนะฮะ
อืม ครับ
ค่ะ
ซึ่งเอ่อซึ่งผมใช้คำว่าไม่มีไม่มีกรอบของเวลานะครับ
ไม่มีกรอบ
ครับ
ไม่มีกรอบของเวลานะครับ
เวลา
ครับ
ค่ะ
นะครับ
อา
ตอนนี้เอ่อเรื่องที่สองก็คือว่าเรื่องของการที่ว่ากลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยจะไปจดทะเบียนตั้งพรรคการเมืองใหม่หรือไปเป็นกรรมการบริหารพรรคการเมืองใหม่อันเนี้ยเอ่อเขามีกรอบเวลาคือสิบปีไม่สามารถทำได้ในกรอบเวลาสิบปีนะครับ
อืม
นี่คืออย่างที่สอง
ค่ะ
เพราะนั้นบางทีเราเราจะไปเข้าใจสับสนว่าสิบปีนี่ก็คือเคสของเคสแรกที่ปอเพชรว่าตัดสิทธิสมัครรับเลือกตั้งนะครับ
อืม อ๋อ อื
ค่ะ
ม ถ้าเกิดเข้าอัน ต ตัดสิทธิ์ที่ สอง เนี่ย อันเนี้ยจะมีเกณฑ์ก็คือ สิบ ปี จะมีกรอบชัดเจน
ใช่ครับ
อืม
ใช่ครับ
ครับครับ
อันนี้คือจะเขียนชัดเจนไว้นะครับ
อืม
อืม
เอ่อถ้าไปดูในพรบพรรคการเมืองเนี่ยจะอยู่ในมาตราที่เก้าสิบสี่ครับ
มาตราเก้าสิบสี่ในพรบพรรคการเมือง
อ๋อ ครับ ครับ
อืม
อืม นั่นก็แปลว่า นั่นก็แปลว่า คือเรื่องเกี่ยวกับ เอ่อ อนาคตทางการเมืองเนี่ย ก็อาจจะไม่ได้เรียกว่าหายไปซะทีเดียว เพียงแต่เรื่องของสิทธิ์ในการลงสมัครรับเลือกตั้งเนี่ย โอกาสที่จะหายไปเลยเนี่ย อันนี้มีพอสมควร มองแบบนั้นได้เลยนะฮะ
ใช่ครับ ซึ่งสิทธิสมัครรับเลือกตั้งเนี่ย เอ่อไม่ใช่สิทธิในการเลือกตั้งนะฮะคนละเรื่องกัน
ครับ ครับครับ
ค่ะ สมัครรับเลือก
อืม
สิทธิ
ตั้ง
อืม
อืม
สิทธิในการเลือกตั้งคือเราเดินไปคูหาแล้วก็ไปกากบาทนะไปโหวตให้แก่ใครต่อใครนี่คือสิทธิในการเลือกตั้งนะครับ
ครับ ครับครับอืม
ค่ะ
แต่ตอนนี้เนี่ย
อืม
สิทธิในการสมัครรับเลือกตั้งเนี่ยก็คือหมายความว่า จะไม่สามารถที่จะไปลงสมัครสส
สมัครเป็นสส
สวท้องถิ่นผู้บริหารท้องถิ่น
ครับ อือฮึ ฮะ
แล้วก็ไม่สามารถที่จะดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ทุกระดับ
เอ่อที่เป็นตำแหน่งที่เป็นทางการได้ตลอดไปครับ
ครับ อื
ค่ะ อันนี้คือทุกระดับเลยใช่ไหมคะ
ม
การเมืองที่มีการเลือกตั้งทุกระดับเลย
ใช่ครับก็คือที่เขียนไว้ก็คือสสสวแล้วก็ท้องถิ่นแล้วก็ผู้บริหารท้องถิ่นครับ
อืม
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 ก็น่าจะหมดแล้ว
ค่ะอาจารย์ถ้าดูแบบนี้นะ
โอ้
ก้าวไกลสมมติว่าไม่มีข้อต่อสู้ในข้อนี้แล้วยังเหลือข้อไหนเหลือช่องให้เขาได้ต่อสู้อีกได้ไหมคะ ถ้าเกิดเขาบอกว่าถ้าตรงนี้มันไม่ไม่ไม่เป็นข้อต่อสู้ ไม่เป็นผลบวกให้กับทางก้าวไกลอะค่ะ
คือประเด็นนี้อาจจะใช้ เรื่องของการที่ว่าเมื่อศาลสั่งให้มีการยุติการกระทำแล้วนะครับ
ค่ะ
ทางพรรคก็ได้ยุติการกระทำ ก็ต้องถือว่าเหมือนกับว่าได้ฟัง
ค่ะ ยุติ
สิ่งที่ศาลวินิจฉัยเรียบร้อยแล้วแล้วก็ไม่มีพฤติกรรมที่แข็งขืนนะครับมีการ ดำเนินการเป็นไปตามคำสั่งของศาลแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็ต้องใช้เรื่องของการที่ว่าณวันที่ศาลสั่งนะครับมีคำวินิจฉัยนั้นเนี่ยหลังจากนั้นพรรคเองก็ไม่ได้มีการกระทำอะไรที่เป็นปฏิปักษ์หรือเป็นการล้มล้างนะครับแต่เหตุการณ์ก่อนหน้านั้นเนี่ยเนื่องจากยังไม่มีคำวินิจฉัยจึงไม่สามารถบอกได้ว่าพรรคได้ตั้งใจในการกระทำความผิดหรือไม่ครับ
อืมแต่ถ้ามีการไปพูดไปคอมเมนต์ไปแสดงความเห็น
อืม
อันนี้จะถือว่าเป็นการไม่ยอมรับเป็นการฝ่าฝืนไหมคะ
<laughs> ก็ เพราะว่าเขาก็มีการพยายามทำในทางที่ คล้อยตามกับคำวินิจฉัยของศาลหลายต่อหลายเรื่องแล้วนะครับ
ค่ะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการเอานโยบายดังกล่าวเนี่ยออกจากเว็บไซต์ก็ตาม
ใช่ ลบหมดเลย
หรือ
อืม
หรือการที่จะไปพูดในที่สาธารณะต่างๆก็ตามเนี่ย
อืม
การรณรงค์ต่างๆก็ก็น้อยลงนะครับไม่มีแล้วนะครับ
ครับครับ
การเป็นนายประกันเอ่อซึ่งเอ่อก็เป็นส่วนหนึ่งของพฤติกรรมซึ่งศาลได้พิจารณาออกมาเนี่ยก็ไม่มีแล้วนะครับ
อืม ค่ะ
อืม
ดังนั้นประเด็นของการต่อสู้เนี่ยก็ควรจะต้องเป็นประเด็นของการที่ยืนยันว่านับตั้งแต่ศาลมีคำวินิจฉัยนั้นเนี่ย
หยุด
พรรคก็ได้ปฏิบัติตามคำวินิจฉัยของศาลอย่างเคร่งครัดครับ
ครับครับ
อืม
แล้วในระหว่างนี้เนี่ยจำเป็นเลยไหมฮะว่าศาลอาจจะต้องมีการให้มาไต่สวนเพิ่มเติมในฝั่งของผู้ที่ถูกร้องอย่างเงี้ยฮะ หรือว่าไม่ไม่ไม่จำเป็น
ขณะนี้ศาลให้โอกาส
อืมอืม
ในเรื่องของการส่งเอกสารเพิ่มเติมนะครับว่าภายในสิบห้าวันใช่ไหมครับ
คำร้องชี้แจงเพิ่มเติมครับ ครับ
ค่ะ
ซึ่งสิบห้าวันนี้นับวันหยุดด้วยนะอย่าเพลินนะ
อ๋อนับวันหยุดด้วย
โอ
เดี๋ยวใช่
เหรอคะอ้าวราช้การปกติเขาไม่นับปะคะอาจารย์
นับครับนับครับ
อ๋อต้องนับวันหยุดด้วย
ครับ
นะซึ่งอันนี้ก็คือ
อืม
ก็คงจะหลังสงกรานต์อ่ะต้องรีบส่ง
ครับ
ตอนนี้การที่เรา อาจจะใช้วิธีการที่ว่ายังไม่พร้อมแล้วก็ขอขยายเวลานั้นเนี่ย
อือฮึ
เอ่อก็อาจจะเป็นแนวทางหนึ่งแต่ว่าผมคิดว่าถ้าส่งให้ทันเวลาน่าจะดีกว่า ก็แสดงถึงความกระตือร้นในการที่จะให้ข้อมูล กับทางศาลนะครับ แล้วก็ควรที่จะเขียนค่อนข้างที่จะละเอียดไปนะครับว่า
อืม
บรรยายเหตุการณ์ต่างๆนะฮะในพฤติกรรมการทำต่างๆว่าปัจจุบันพรรคเองเนี่ย ไม่ได้มีการทำที่
การทำฝ่าฝืน
สอดคล้องกับสิ่งที่ศาลได้วินิจฉัยไปแล้วนะครับ
อืม
ครับ
อันนี้น่าจะต้องรีบดำเนินการ
ค่ะ
เพราะว่าบางครั้งระหว่างการที่
อืม
หาพวกจากภายนอก
ครับ
ในประโยคนี้นะ
ค่ะ
ครับ <chuckles>
คือ
อ่า
คือทำให้ประชาชนเห็นว่า เขาไม่ได้รับความเป็นธรรม กับการที่จะชี้แจงกับศาลเนี่ย ผมคิดว่าแนวทางหลัก จะต้องเน้นการชี้แจงกับศาลเป็นหลัก ไม่ใช่หาพวกจากภายนอกนะครับ
อืม อื ม
อืม
เพราะคนตัดสินยุบพรรคไม่ใช่ประชาชน
ครับ
อืม
แต่เป็นศาลรัฐธรรมนูญดังนั้นก็จะต้องพยายามชี้แจงต่อศาลให้ศาลท่านเกิดความเข้าใจ
ครับ อืม
แล้วก็เห็นว่า ยังมีความ ไม่ไม่ไม่ได้มีเจตนาในการที่กระทำในในขณะนั้น
ครับ
ในขณะเดียวกันก็ปัจจุบันก็ได้ยุติการทำไปแล้ว
ครับ
นะครับ
ครับ
อันนี้น่าน่าจะเป็นทางซึ่งอาจจะผมใช้คำว่าอาจจะเหลือไม่มากนะครับแต่ก็ต้องเล่นทางนี้
โอ้โอ้ ครับครับ
แต่ถ้าไปยืนยันบอกว่าศาลไม่มีอำนาจเนี่ยศาลก็บอกว่าเขามีอำนาจตั้งแต่วันที่เขารับคำร้องแล้วครับ
อืม
อืม ครับซึ่ง
ถูกไหมครับ
ครับ
ค่ะ
ถ้าเขาไม่ไม่มีอำนาจนะครับเขาก็จะไม่รับคำร้องถูกไหมเ
จะไม่รับคำร้อง
ตั้งแต่แรกใช่
ขาก็จะปัดคำร้องตั้งแต่แรกไป
อืม
แต่เมื่อเขารับคำร้องแล้วเนี่ย
อืม
ก็เท่ากับว่าศาลมีอำนาจในการที่จะพิจารณาในเรื่องนี้
อืม
ตอนนี้ถ้าหากว่าเราไปมองว่าศาล รับโดยไม่ชอบเนี่ย ก็ก็ต้องไปดำเนินการทางกฎหมายกับศาลสินะครับคือมาพูดเปล่าๆแบบนี้ไม่ได้ไม่เกิดประโยชน์ครับแล้ว
อืม
ครับ
อืม
ก็ถ้ายึดแนวทางต่อสู้แบบนี้ก็แพ้ตั้งแต่เริ่มต้น
ครับ
ค่ะ
ส่วนรูปแบบหรือแนวทางของศาลก็จะใช้คำร้องของกกต.เป็นตัวตั้ง แล้วก็ประกอบการพิจารณาคำร้องของทางฝั่งก้าวไกลที่จะยื่นเข้ามาถูกไหมฮะ
ก้าวไกล
คำชี้แจงของทางก้าวไกลครับนะฮะไม่ใช่คำร้องนะครับเป็น
อ่าครับคำชี้แจงอ่าขอ
อ่าคำ
คำชี้แจงของทาง
ขออภัยครับ
ชี้แจง
ก้าวไกลนะครับ
คำชี้แจงของทางก้าวไกล
อืม
ซึ่งจะต้องชี้แจงเข้ามา
ครับ ครับ อืม
อาจจะมีการประกอบคำร้องของของคนอื่นๆนะเช่นของคุณเรืองไกรซึ่งเป็นการร้องเข้าเข้ามาด้วยทางกกตนะครับ
อืม
ซึ่งตอนนั้นเขาก็บอกว่าขอให้เอารายละเอียดคำร้องของทางคุณเรืองไกรเนี่ยมาประกอบด้วยอีกอีกรายการหนึ่งครับ
อ
อืมื
ม
อันนี้เป็นข้อเสนอที่อาจารย์มองว่าดีที่สุดก็คือก้าวไกลก็ต้องดำเนินการเร่งในการทำคำร้องไปตามกรอบเวลา
คำชี้แจง อืม
อย่าไปดึงเวลาหรือขอขยายเวลาใช่ไหมคะมันจะเป็นแนวทางที่อาจจะได้คะแนนบวกมานิดนึง แบบนั้นหรือเปล่าอาจารย์
คือ คือถ้าทำได้ถ้าทำได้นะฮะ
ถ้าทำได้
ครับครับ
ในกรอบเวลาที่ศาลให้เนี่ย ก็ทำเสียนะครับ
อะฮะ
คืออย่าอย่าไปคิดว่าเรามีสิทธิ์ในการขอขยายเวลาออกไปนะครับ
อืม ครับ
แต่ถ้าเราไม่พร้อมจริงๆก็ขอขยายเวลาได้
ครับ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าการที่เราส่ง ตรงตามเวลาแล้วก็เป็นข้อมูลที่ประกอบที่ชัดเจน แล้วก็อาจจะเป็น เอ่อเรียกว่าเอ่อพยายามให้ข้อมูลข้อเท็จจริงกับศาลให้มากที่สุดเนี่ย
ครับ
ก็อาจจะเป็นสิ่งในทางที่น่าจะดีที่สุดครับ
ครับ คือเอาง่ายๆเลยก็คือน้ำหนักที่มีผลมากที่สุดก็คือเนื้อหาในคำชี้แจงที่จะส่งกลับไปให้ศาลเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
คือไม่ ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของขยายเวลาอันนั้นอาจจะเป็น เป็นเหตุผลรองนะฮะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อืม
ต้องเขียน
นะครับ
ครับครับ
ละเอียดอะอย่างที่อาจารย์บอกต้องอธิบายรายละเอียดให้เห็นภาพที่ชัดเจนแล้วก็มีเหตุผลประกอบด้วย
ใช่ใช่ ครับ
อ่ะ
ครับผม
ขอบคุณมากเลยครับอาจารย์วันนี้ครับ
รอลุ้นกันต่อนะคะขอบคุณค่ะอาจารย์สมชัยค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
อาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรอดีตกกต
อืม อาจารย์ให้เหตุผลบอกว่าถ้าศาลไม่มีอำนาจ
อืม เขาไม่รับหรอก
ก็จะไม่รับคำร้องจากกกตมาตั้งแต่แรก
ตั้งแต่แรก อืม
ถ้าเกิดเขารับแปลว่าเขาก็ต้องรู้ว่าเขามีอำนาจ
แต่เรื่องนี้ทางก้าวไกลก็คงรู้แล้วล่ะช่วงนี้ก็คงต้องเร่งในการที่จะชี้แจงรายละเอียดแล้วก็หาเหตุผลในการประกอบ
อืม ใช่ ครับ
เพื่อที่จะยืนยันและในข้อต่อสู้ที่จะไปอธิบาย
อืม เพราะคุณชัยธวัฒน์
ว่าหลังจากศาลมีคำสั่งแล้วได้หยุดดำเนินการทุกประการอะไรบ้าง
บอก ตอนนี้ก็พยายามเร่งมากๆ เพราะว่ามีรายละเอียดค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นในแง่ของเอกสารบุคคลต่างๆ หรือว่าความเห็นของเขาเรียกว่าอะไรฮะ นักวิชาการผู้รู้ต่างๆ
ค่ะ
อืม